พ้อกันคือเก่าทุกคน ทุกคนตอนเที่ยง <coughs> สิมาตำแจ่วกะปิสู่กิน ถ้ามันมืดแท้เด้ หมากพริก มันสิเผ็ด มีกระเทียม มีพริกหาว พริกดิบทุกคน สิตำแจ่วกะปิ กระเทียมก็ใส่พร้อมกันกับพริก ตำไปเลย ส่ำสิเผ็ด พ้อกันตอนบ่ายเด้อ ตอนเที่ยงนะทุกคน กะปิ กะปิเคิ่งบ่วง เคิ่งบ่วง เคิ่งเบี่ยง แล้วก็ตำเข้ากันทุกคน แน่ลืมอีกแล้วว่าจะเอาน้ำมันเอาน้ำมาโกย เดี๋ยวน้ำอีกคนทุกคน เฮ้อมาแล้ว บีบมะนาวลงบัดนี้ มะนาวฮัตตีนาตาลีสิใส่บวงใส่หน่วยหนึ่ง เราบ่ต้องบีบแห้งอย่ามันขม บีบเอาแต่น้ำพอน้ำออกแล้วก็พอ ชิดๆๆนี่แหละผ้าแพรก็ได้ เอาน้ำหยอดอันนี้สมมุติว่าน้ำอุ่น แล้วก็มาเติมน้ำตาลทุกคน น้ำตาลบ่วงหนึ่ง เป๊กนัวนี่ใส่ทุกคนถ้าใครบ่อยากใส่ก็ได้เขาอยากใส่อันนี้นะ เป๊กนัวก็ครึ่งหนึ่ง ของแซ่บของนัว รสดีน้อยหนึ่ง น้ำปลา คนเข้ากันมันทุกคน บ่เห็นมันอยู่ไกล เฮ็ดจักเบิ่ง แต่คือป่นนั่น แต่คือป่นตับ แซ่บบ่เบิ่ง คือถือกินกะปิ ก็แม่นแล้วแจ่วกะปิ แซ่บเลยทุกคน คือยังบ่ปานใดบ่ นางมักหวานจักหน่อย งวกหน้างวกหลังสับกันทุกคน ไม่ใช่เลย โอ้ย อยากโชว์ให้เบิ่งอะนะ ไปแห้งยาก กินกับมะเขือ ถอดปลั๊ก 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 อ๋อ ยังพามาคบอันนี้นะบ่ทุกคน คือมาคบตอนนี้บ่ ตะกี้ก็บ่คบ ข้าวเจ้าที่หนึ่ง <laughs> ข้าวเจ้ามะลิ กินบ่วงนี่ก็อิ่มแล้ว หุงแป๊บเดียวหันใจนะ หันใจนะก็บ่ทันสุกแล้ว มา มาทุกคน กินแบบนี้ก็แซ่บคือกัน แสงนีออนก็ชอบมาแต่เทิงพุ้น งวกหน้างวกหลัง อันนี้สมมุติว่าหมากแข้งเด้อ อันสมมุติว่าหมากแข้ง อันนี้สมมุติว่าหมากแข้ง สมมุติเอา จะคือข้าวมันไก่ อันมีข้าวเจ้าปนข้าวเหนียวจะคือข้าวมันไก่ มาเด้อ ทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน น้ำพริกกะปิ แซ่บอยู่ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนจะมาเข้ากันแท้ แซ่บกะด้อ แสบท้องเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะมีแต่กินแต่แนวเผ็ดๆ เมื่อยนำเด้ มะเขือก็หยาบๆ นี่เด้ สมมุติว่าหมากแข้ง สมมุติว่าหมากแข้ง เผ็ดเด้ เผ็ดเด้ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน เปิดออก อันนี้มันเย็นนะ อันนี้นั่นซุปมะเขือบ่เอาก็ซ่าง ยังอยู่ สองเทื่อเติมแล้ว เฮาบ่มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ลืมเนาะ ลืมบอก เผ็ดเด้ ฮ้อนเด้ คือยากอะไรก็กินนะ มันจั่งแซ่บ ข้าวเจ้ากับปนข้าวเหนียวทุกคน มันก็เป็นอันกะแซ่บอยู่ มันก็บ่คักปานใด มันอยากคือข้าวเหนียว อิหยังนั่นนะ โอ้ ผู้ชายบางคน เอาเมียแล้ว พัดถิ่มเขาเนาะทุกคน ถิ่มแบบ ถิ่มง่ายๆ นะ ถิ่มแบบเสื้อแบบแพรเนี่ย เมียน่ะใช้ไปเฮ็ดเวียก ไปฮอดผัดบ่เฮ็ดซะ เฮ็ดมามีคนแล้วบ่เฮ็ด กลับมาคือเก่า แล้วก็บ่ล่อมซ่อมแซม บ่ล่อมซ่อมแซม จืดเข้าจางเข้า จืดเข้าจางเข้า ผู้ใหญ่ผู้โตเขาเว้ากะเนาะ เขาก็เว้าให้แล้วผู้ใหญ่ผู้โต แล้วบ่ล่อมซ่อมแซมแล้วปะ คันบ่มักก็บ่ต้องเอาเนาะ คันว่าสิบ่กุ้มหั้นนะ ก็บ่ต้องเอาเขา อันนี้ก็ฮู้อยู่ เจ้าของขี้คร้านยังสิเอาเขา ปะนะ ความเจ็บความปวดนะทุกคน เขาผู้มักละมัก เขาผู้อยากได้ละอยากได้หั้นนะ เขาให้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ถ้าเห็นเฮ็ดไปแล้วผัดมีคนอยู่ ผัดบ่เฮ็ด ผัดมากลับคืน ว่าซั่นซะ ตัวบ่ตามโลด มันก็อยู่บ่ได้แล้วเนาะ ผู้นั้นเว้า ผู้นี้เว้าว่าเจ้าขี้คร้านแล้วปะ ไผเจ็บคือไผผู้หญิงเจ็บทุกคน นั่นแหละ ก่อนสิเอาก็คิดก่อนเด้อทุกคน ไผก็ได้ ว่าพื้นผู้ชาย คันว่าบ่อยาก คันว่ากะว่าบ่กุ้มบ่หุ้ม จักสิเอาเฮ็ดหยังเนาะ คันว่าฮู้ว่าเจ้าของขี้คร้านหั้นนะ ก็บ่เอาซะ เอาไปผัดเฮ็ดเวียกได้ เอาไปผัดเฮ็ดเวียกนำเขาเจ้า คือนาตาลีมานี่ผัด เฮาผัดคือสิบ่มีเวียกหยังนาตาลีนะ สมมุติว่านางมีลูกมีผัวก็สิพาที่ถ่ายคลิปนี่แหละ ถ่ายบ่ถ่ายก็คุ้มไม่ถ่ายแล้วเหอะ คันว่าได้เป็นลูกเป็นผัวกันเนาะ ถ่ายคลิปนี่แหละ พอได้ยอดวิวขึ้น กระเทยมีผัวคนก็อยากเบิ่งอยู่แล้วเนาะเฮ้ย เผ็ดเด้ พอแล้วทุกคน แต่ละมื้อตะเว็นก็สู้ได้นางกับทุกคน สู้หัวปักหัวขวม สู้หัวขวมหัวปัก สู้หลายหลายแนว สู้ทั้งความทุกข์ความยาก สู้ทั้งความในใจ สู้ทั้งความหลายหลายแนว คนเฮ้ยเนาะ คันบ่สู้บ่ได้ทุกคน อันนี้ก็พ่ออีน้อยดึง ย่านออก ย่านออก มักจังซี่แล้วนุ่งแบบนี้ มันสบาย โอ้โห ฮ้อนไปแฮง หยาดไข่หยาดไข่ มะเขือก็หวานๆ ได้ ทำดอกไผ่ปุ้ม ฮ้อนท้องเด้ เอฟซีเพิ่นถามว่า พ่ออีน้อยอยู่ไสคือบ่เห็น สมมุติซื่อๆ มื้อนี้วันอังคารที่ 30 ทุกคนนะ ว่านางบอกมื้อเช้านะว่า 31 ไม่ใช่ บ่แม่นเด้อ ลงหน้าลงหลัง พ้อกันใหม่ เผ็ดเด้อ อุกเด้ ถ้าว่าปิดกล้องก็บ่ปิด ย่างกายปูดๆ